ช่องว่างตรงนี้นะครับอย่าให้เกิน 85 มิลลิเมตรซึ่งการทดสอบนะครับก็เขาจะมีเหมือนกับโฟมนะ ที่ขนาดเนี่ยก็คือ เป็นวงกลมนะแล้วก็เป็นขนาดที่ เรียกว่า 85 มิลลิเมตรเนี่ยแหละครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวก้านนะถ้าเสียบเข้าไปเนี่ยพอยื่นก้านเข้าไปนะครับถ้ามันติดแล้วมันไม่ทะลุนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ Sprint Qualify นะครับ ตอนนี้เป็น Mercedes แล้วนะครับทั้งคู่ครับที่ เร็วกว่าทางด้าน Red Bull นะครับ แต่เป็น Bottas ครับที่ Top Time Sheet ครับ High Speed นี่ก็200 ปลายๆ นี่ครับ Medium Speed นะฮะก็ โค้ง1โค้ง2นะครับโค้ง7แล้วก็โค้ง10แล้วก็โค้ง16นะครับ นั่นคือโค้ง Medium Speed นะ ก็เป็นโค้งเหล่านี้นะครับ5โค้งนะ ที่ บอทาสนั้น เร็วกว่าแฮมิลตันนะครับแล้วก็แฮมิลตันเสียเวลาให้กับบอทาสเนี่ยถึง 0.2 วินาทีนะครับหญ้าเทียมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอลุยไปขับทับหญ้าเทียมนี่ฝุ่นกระจายครับ ซ้อมกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักแข่งกำลังจะนำรถเข้าไปที่พิทนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพักเข้าพิทกันก่อนนะครับ